โอเคครับความพร้อมของเกษตรศาสตร์ ตอนนี้นะครับ
คือปีนี้ผมว่าเราพร้อมมากนะฮะในเรื่องของ ในการที่จะเล่นใน รอบแชมเปี้ยนลีกนะครับ จากการที่เราปีที่แล้วปีก่อนเราได้แชมป์ โซนกทมแต่ปีนั้นน้ำท่วม นะปี54นะฮะเราจำมาได้น้ำท่วมนั้นปี55เราไม่ได้ขึ้นมาแต่ปีนี้ความพร้อมเราสูงนะเนื่องจากว่า เราได้โค้ชชูศักดิ์ศรีภูมิมานะแล้วก็มีระเบียบวินัยการซ้อมทีมเราพัฒนาเรื่อยๆนะโดยจะเห็นจากแมตช์3แมตช์สุดท้ายเราไปเยือนชนะหมดครับความพร้อมเราแน่นอนครับ
อืม ครับ วางเป้าหมายกับรอบแชมเปี้ยนลีกนี้ยังไงครับในสายนี้
ครับ ก็ในสายนี้ที่ดูเนี่ยทุกคนผมว่าเก่งหมดนะทุกคนเก่งหมด ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดนะฮะ ลูกอีสานการบินไทยนะฮะพิษณุโลกประจวบนะแล้วนราธิวาสซึ่งมันมีแชมป์ถึง3แชมป์ในโซนนี้นะฮะ เพราะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เกษตรศาสตร์เราจะผ่านได้แต่สำคัญก็คือว่าเกมในบ้าน ถ้าเกมในบ้านเราเก็บได้หมดได้3แต้มหมดนะฮะเกมนอกบ้านเราเสมอสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็คิดว่าปีนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เราน่าจะผ่านได้ครับ
อืม
ครับ
ครับ สนาม
ครับ
สำหรับทีมเยือนที่ยังไม่ทราบว่าจุเท่าไหร่มาได้ยังไงที่นั่งแฟนแฟนทีมเยือนเท่าไหร่
ครับ ครับ
อธิบายหน่อยครับ
อันนี้เราประสานให้แฟนคลับเราประสานไปแล้วนะฮะที่มากที่สุดน่าจะเป็นพิษณุโลก
อืม
1,000 กว่าคนนะฮะซึ่งสนามเรารับได้อยู่แล้ว1,000 กว่าคน เราจะมีโซนที่เรากันไว้ด้านข้างอัศจรรย์นะฮะแล้วก็โซนด้านหลังประตูนะซึ่ง 1,000 คนนี้เราจัดไว้เรียบร้อยฮะ
อืม
เพราะว่าคิดว่าทีมเยือนเต็มที่คงไม่น่าจะเกิน 1,000 คนนะฮะครับ
อืม ครับ
เรารับได้ประมาณ 1,000 คนนะถ้าจำเป็นจริงๆก็อาจจะส่วนที่ถ้าเยอะมากๆก็อาจจะส่วนของเราที่เป็นโซนของเรานี่อาจจะต้องตัดไป
อืม
คนของเราก็ไม่ให้เข้าไปลักษณะครับ
อืมครับ
ครับ
อัดฉีดไหมครับสำหรับปีนี้ครับ
อัดฉีดแรงมากเลยนะฮะก็กดดันเด็กๆไปเยอะนะฮะแมตช์แรกนี่ก็ 100,000 บาทนะฮะ ถ้าชนะลูกสารการบินไทย 100,000 ชนะนราธิวาส 120,000 ถ้าชนะ10แมตช์นี้ได้ 2.5 ล้าน
เออเออ
ก็ 2.5 ล้านนี่ถ้าเขาชนะได้ทุกแมตช์เราก็จะจ่าย 2.5 ล้านครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ได้ถ้าเกิดได้เป็นแชมป์ อีก 2.5 ล้านก็จะให้นักเตะทั้งหมด ถ้าเขาเต็มพื้นที่เขาทำได้ดีนะฮะชนะทุกแมตช์5
อืม
ล้านครับ เยอะไหมครับ
เออ